โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NEWWY นะครับนะ โอ้โห ห่างหายกันไปโคตรนานแสนนาน <laughs> ก็เราได้ทำการกลับมาแล้วนะครับนะ ที่ผมห่างหายไปเพราะว่าติดเรียนนะครับ แล้วก็ติดสอบอะไรไม่รู้นะครับ เยอะแยะไปหมดนะ ก็เลยไม่มีเวลาว่างในการมาอัดคลิปนะครับ ซึ่งผมก็ทำการสอบกลางภาคเสร็จไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีเวลาว่างมาทำคลิปบ้างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาใส่เสื้อทีม Falcon นะครับ เป็นเสื้อทีมแชมป์ eSport World Cup นะครับ รายการล่าสุดนะ ที่ไปคว้าแชมป์มาที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับนะ คือมันมีการแจกเสื้อทีม Falcon นะครับ ที่ไปได้แชมป์มาเนาะ ก็จะเป็นภารกิจนี้เลยนะครับ เล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมนะ ฉลองแชมป์ อี ดับเบิลยู ซี นะครับนะ เล่นกับเพื่อนนะครับ รับเสื้อแชมป์ โอเค สวมใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ทีม Falcon นะครับ แล้วก็ลายเป็นแบบลายขีดลงมานะครับ ลายแบบเรียกว่าลายลายเลยวะ ไม่รู้นะครับ แต่โคตรเท่อะ ดำตัดกับเขียวเท่จัดนะครับ โอเค ผมว่าประมาณนี้แหละนะครับ แต่งตัวประมาณนี้ก็น่าจะแบบเท่แล้วเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ let's go โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เราจะเล่นได้หรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์อะ เอ้ย เพื่อนใส่ชุดก๊อปเรานี่ว่า เสื้อเหมือนเราเลยอะ เสื้อนี้มันเท่ใช่ไหมล่ะ ไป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  คนน่าจะใส่เสื้อนี้กันค่อนข้างเยอะเลยนะ แบบหือของไหม้อะไรเงี้ย มันไปไหนกันหมดวะละ เอ้า เน็ตไม่ดีหรอเพื่อน งั้นขอคิวนะ เอ้ย ไม่ล่วง โอ้โห my friend my friend ตัวเดียวเพื่อน my friend มาแล้วถือเคียวมาแล้ว โดนลูกซองยิงหัว ฉับ ไม่ล่วง อ้าวเรียบร้อย <laughs> ฉับไม่ล่วง ไม่เป็นไรนะครับนะ เพิ่งเกมแรกนะครับ ถือว่าต่อให้ <laughs> ถือว่าต่อให้ก่อนละกัน มาเราจับรีเสิร์ชละ คือแบบสะบัดเป็นหัวสะบัดเป็นหัวเลยอะคอยดู เดี๋ยวผมจะโชว์ความโหดความคมนะ ใส่เสื้อทีมฟาคอนแล้วมันจะตึงขนาดไหน ปาดหัวปาดหัวเลยอะ ไม่มีใครวิ่งมาฟังเราเลยวะ เฮ้ย อันแน่ เอา ทำอะไรของมันวะ มันเล่นสเต็ปอีหยังนี่ นั่งแอบเหรอ กำลังไปเพื่อน my friend เรียบร้อย Double kill
ขอบคุณนะ
ทำอะไร ทำ โอ้ย ใจเอ๋ตัวเอง <laughs> ใจเอ๋ตัวเอง my friend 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 สวย โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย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 มึงอย่าเลือนกันดิเฮ้ย เอา ผมไม่เกี่ยวด้วยครับผมไม่เกี่ยวนะผมผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ของอยู่นี่
ผมอยู่ส่วนของผม ผมอยู่ส่วนของผมนะผมไม่เกี่ยวนะผมซุ่มทีมมานะครับทีมตรงข้ามนะครับคุณ
ขอบคุณนะ
อย่าเหมารวมนะครับผมไม่เกี่ยวนะ เกมนี้เราจับวูดละ เดี๋ยวแบบลากตัวละเม็ดตัวละเม็ดเลย เพื่อนมันไปซ้ำศพเขาทำไมวะเขายังไม่ทำอะไรให้มันเลย งงว่ะ My friend ใจเย็นใจเย็น หลังรั้วมีหนึ่งตัว อยากจัดการให้ตัวหลังรั้วก่อนวะ นี่ไง เม็ดเดียวจริงๆปะล่ะ นายอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว โอ้ยลูกซอง
ขอบคุณนะ
ไปตายวงไป เรียบร้อยตายวง เอาไปซ้ำศพเขาอีกเอายังไม่จบอีกเอา อีกอย่างของพวกมันวะ มา เกมนี้ได้อยู่บน อะไรวะเนี่ยเขาเรียกบนอะไรวะช่างมันนะไม่รู้เหมือนกัน อยู่บนพีคนะครับเมืองพีคมินินะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
บอกเลยเกมเนี้ยมัน เดี๋ยวเซตระเบิดก่อน หา ล่วง ซ้ำก่อน ใจเย็น โห my friend เอ้า
เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนเบอร์สามอ่ะ โอ้โหเบอร์สามมาชุบได้
โอ้ยมี เอาเบอร์สามมันไม่ชุบแล้ว
โอ้ได้ยินไหมเพื่อน
มาดิเบอร์สาม มาดิ ล่วงไหม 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 เรียบร้อย ล่วง เป็นไงเพื่อน ซ้ำเลย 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 สวย ผมเชียร์ฝั่งนู้นละ <laughs> ผมเชียร์ฝั่งนู้นละ ไอ้นี่มันไปซ้ำเขาอะ ไม่รู้มันไปซ้ำเขาทำไมนะ เขายังไม่ทำอะไรให้เลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มา ตั้งใจเล่นกันดีกว่านะครับ เราได้มาเจ็ดคิวแล้ว เจ็ดคิว เจ็ดบูย่า มามา วิสกาว่ะ ของดีว่ะ เฮ้ย มันมาชิดบ้านแล้วว่ะ ดาว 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 ซ้ำ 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 สวย สวยเพื่อน เหลือสองตัวละ บนบ้าน เหลือสองเพื่อน โห มันทำอะไรของมันวะเนี่ย เนี่ย อยู่บนหัวเราเลยเนี่ย อยู่ฝั่งเนี้ย ฝั่งด้านข้างเนี่ย โดดไปเจอเลยเนี่ย อยู่ฝั่งหน้าต่างเนี่ย ดาว อีกตัว เรียบร้อย ชนะละ โอเค เราก็คว้าชัยชนะมาได้นะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คืออะไรเนี่ย ยังสวย ดูดิ สวยจัด โอเค ก็คว้าชัยชนะมาได้นะครับนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างตึงเลยนะครับนะ ครับ ใส่เสื้อฟาลคอนแล้วมันก็ตึงอย่างนี้แหละ เจ็ดสิบเอ็ดดาวนะ แปดบูย่านะครับ ได้มาเก้าคิวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ใส่เสื้อฟาลคอนแล้วตึงจัด โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย